ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 10-20 ปีก่อนนะครับ ชื่อของ Microsoft เนี่ยคงไม่ใช่สิ่งที่ gamers จะใส่ใจอะไรนักหรอกครับ ในยุคที่ทุกคนเนี่ยรู้จักบริษัทนี้ผ่าน Windows 98 Windows XP หรือไม่ก็ Microsoft Excel Microsoft Word Microsoft PowerPoint เรามอง Microsoft เนี่ยว่าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ บริษัทที่ไว้สำหรับทำงาน น่าเบื่อ ไม่ใช่บริษัทเกมแบบที่เรามอง Nintendo Sony หรือแม้แต่ Sega ในยุคนั้นนั่นเองครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยอะไรหลายอย่างมันก็เปลี่ยนไปครับ Microsoft เนี่ยเริ่มออกเดินทางสู่พื้นที่ใหม่ๆ ทั้งที่ไม่เคยมีใครเชิญ และบางครั้งเนี่ยดูเหมือนไม่มีใครรอเขาด้วยซ้ำ เริ่ม ต้นนะครับก็คือ Project Zune คือหนึ่งในความพยายามอุปกรณ์เล่น
2023, I want to get the Zune working on my PC.
เพลงที่หวังจะล้ม iPod จาก Apple นะครับ
Four different things. Is it up to date? Does it need to be up to date?
ด้วยการอัดเทคโนโลยีเข้าไปเต็ม
Do you have the software installed?
พิกัดแต่กลายเป็นตลกร้ายนะครับ
Once you have the software installed, can you
ในเวลาต่อมา
the Zune? And then can you get stuff
เพราะหลายคนเนี่ยอาจไม่เคยเห็นของจริงด้วย ซ้ำแต่มันว้าวมากเลยนะครับในสมัยนั้นผมยังอยากได้เลย
All of those things add up to a compromise.
Microsoft Phone ก็อีกเหมือนกันครับ ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า Lumia เนี่ยหรือ Nokia ที่ adopt ตัว OS เนี่ยมันน่าใช้มากจริงๆ พวกกล้องหรือว่าดีไซน์ต่างๆที่มากับคู่กันกับมือถือเนี่ยก็น่าใช้เหมือนกันครับ UI เนี่ยก็แปลกตาดีเหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงฝันครับ มันก็ไปไม่รอด การพยายามสร้าง Ecosystem ของตัวเองของ Microsoft นะครับก็เลยพังไป มันจบด้วยการที่ว่าต้องพับโปรเจกต์เก็บลงกล่องไปอย่างเงียบๆครับผม และถ้าพูดถึงอีกกล่องหนึ่งนะครับที่เป็นหัวใจของวันนี้ที่ก็ลุ่มๆดอนๆเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Microsoft XBOX ครับ Microsoft เนี่ยเคยเปิดตัว
Ultimately, it all comes down to the game.
XBOX รุ่นแรกได้อย่างสวยงามนะ เป็นคอนโซลอเมริกัน
We'll continue to deliver iconic favorites
ที่ลุยศึกกับ ญี่ปุ่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีในยุคนั้น
like Halo: The Master Chief Collection.
และการมาของ Xbox 360 หรือ Xbox 360 เนี่ยก็เหมือนเป็นชัยชนะในตอนต้นของศึกนั้น
The 360 was 5 to 10 times more powerful than the original.
แต่ ก็มาล้ม กลายเป็นฝันร้ายในตอนกลางกับ
To understand the Redwood Death,
ไฟแดงมรณะนะครับหรือว่า Red Ring of Death ที่
you've got to go back to the beginning, all of the work we did for the Xbox 360 to build it.
หลายคนเนี่ยเสีย เงินเสีย เวลาและเสียศรัทธาไปพร้อมกันด้วยรุ่นถัดมาก็คือ Xbox One นะครับ
Introducing
คืออีก บทเรียนนะครับที่เจ็บลึกเลยของ
Xbox One.
Microsoft บอกว่าเกมเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักอย่างเดียว
Television.
แต่เป็นความบันเทิงภายในบ้าน
Television,
ไม่ได้พูดถึงเกมเลยด้วย
television, TV, TV, TV.
ซ้ำ จน gamers เนี่ยต้องเบือนหน้าหนี แล้วก็ไปซบอก PlayStation 4 ในยุคนั้น
Xbox is about to become the next water cooler.
แทน
Sports.
Television.
ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนะครับ ตอนเปิดตัว Xbox Series X และ S นะครับ แล้วก็การมาของ Game Pass ก็ดูเหมือนจะเป็นแนวคิดที่ไปได้สวย และ Microsoft เนี่ยก็กลายเป็นเจ้าของสตูดิโอเกมระดับตำนานนะครับ อย่าง Bethesda นะครับ ID Software หรือว่า Obsidian หรือแม้แต่ Activision Blizzard นะครับ แต่ปัญหาคือแล้วมันยังไงต่อ เพราะหลังจากที่เขาเนี่ยได้สตูดิโอพวกนี้มานะครับ เกมต่างๆเนี่ยก็กระท่อนกระแท่นเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็น Redfall กลายเป็นเกมที่เรียกเสียงหัวเราะมากกว่าความตื่นเต้นนะครับ หรือว่าจะเป็น Starfield ที่ควรจะเป็นเกมในฝันของใครหลายๆคนอย่างเช่นผมนะครับ Bethesda เนี่ยกลับกลายเป็นสตูดิโอเกมกลางๆที่ดูเหมือนหลงทางมากกว่า ที่จะบุกเบิกและเปิดโลกใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นตอนที่แฟนๆ Xbox นะครับ รอเกม Exclusive ที่จะช่วยชูศักดิ์ศรีให้เครื่องคอนโซลตัวเองบ้าง อย่างเช่นเกม Indiana Jones นะครับ ที่กระแสเนี่ยก็ดีมากๆ แต่ภายหลังเนี่ยก็ดันประกาศลง PS5 ของ Sony ซะอย่างนั้น เรื่องราวเนี่ยมันยิ่งหนักขึ้นเมื่อ Microsoft นะครับประกาศยุบสตูดิโอหลายแห่ง ไล่พนักงาน layoff ออกนับพันคนนะครับ และที่เดือดที่สุดนะครับก็คือการยกเลิกโครงการเกม ที่บางโปรเจกต์เนี่ยลงทุนกันมาหลายปีแน่ๆเลยแหละ เหมือนทุกอย่างเนี่ยถูกตัดไฟนะครับตั้งแต่ต้นลม เป็นต้นไฟนะครับที่ยังไม่ได้พัดพาหรืออะไรไปถึงใจคนเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับคำถามในใจผมตอนนี้นะครับก็คือ แล้วเราเนี่ยจะวางใจ Microsoft ได้จริงไหม มันจะซ้ำรอยในประวัติศาสตร์หรือเปล่า ลองคิดดูดีๆนะครับ Bethesda Arkane Tango Gameworks หรือสตูดิโอไหนๆที่ Microsoft เนี่ยซื้อไป เราจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าในอีกไม่กี่ปีเนี่ยพวกเขาจะยังอยู่ เกมไหนที่เราตั้งตารอเนี่ยจะถูกยกเลิกก่อนเห็น trailer หรือเปล่า หรือบางทีเนี่ย announce มาละ launch ออกมาละว่า trailer เป็นยังไง teaser เป็นยังไง เกมเนี่ยมันจะอยู่ให้เราได้เล่นหรือเปล่า ทีมพัฒนาที่เรารักเนี่ยจะถูกลดคน ปรับโครงสร้าง หรือยุบรวมเข้ากับยุคที่ AI driven division หรือเปล่า Game Pass เนี่ยอาจจะดูคุ้มค่านะครับที่สุดในเวลานี้ แต่ในระยะยาวนะครับผมคิดว่ามันจะกลายเป็นกับดักสำหรับผู้เล่นหรือเปล่า ถ้าเกมไหนเกมใหม่ที่ลงมาในระบบนี้ เริ่มไม่มีคุณค่า หรือถูกตัดจบง่ายๆเพราะตัวเลขไม่เข้าเป้าเนี่ยมันอาจจะหายไปเลยด้วยซ้ำนะครับ เหมือนธานอสเนี่ยดีดนิ้วเลย ในมุมมองของผมตอนนี้นะครับ Microsoft ในวงการเกมเนี่ยไม่ต่างอะไรกับผู้จัดการโครงการที่เชี่ยวชาญด้าน Excel แต่ไม่รู้หัวใจของการสร้างเกมเลยแม้แต่น้อยครับ ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นตัวเลขไม่ได้เข้าถึงจิตใจของ gamers เลยด้วยซ้ำบริษัทที่เคยล้มในโลกมือถือ ล้มในโลกของมัลติมีเดีย ล้มในโลกของเครื่องพกพาการฟังเพลง และกำลังเป๋นะครับในโลกของเกม เราอาจจะยังรัก Halo หรือว่าอยากเล่น Gears of War นะครับที่ใกล้จะออก หรือตั้งตารอ The Elder Scrolls ภาคใหม่ๆอยู่นะครับ ที่ก็ไม่รู้ว่าจะออกวันไหนนั่นเอง หรือเกมตระกูล Fallout นะครับ ที่ไม่ได้มีการพูดถึงเลยด้วยซ้ำในปัจจุบันนี้ นอกเสียจากซีรีส์ Fallout ที่ไปได้สวยนะครับ และหากินกันกับ Fallout ภาค 76 นะครับ เกม online คำถามคือเกมในอนาคตเนี่ยเราจะได้เล่นมันจริงๆไหม ถ้าตัวเลขมันติดแดงเนี่ยเขาจะฆ่าเกมทิ้งโดยไม่ใยดีเลยหรือเปล่า หรือสุดท้ายเนี่ยโปรเจกต์ Xbox นะครับจะกลายเป็นเหมือน Windows Phone นะครับหรือโปรเจกต์ Zune นะครับที่เรารู้จักกันแค่ชื่อ แต่ก็ต้องล้มหายตายจากไป กลายเป็นแค่แพลตฟอร์มนะครับไปเชื่อมไป partner กับบริษัทต่างๆ ในความคิดผมนะครับถึงเวลาแล้วที่ gamers อย่างเราพวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะต้องมอง Microsoft ใหม่ ด้วยสายตาใหม่ ด้วยการปักธงใหม่ ไม่ใช่ในฐานะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ใจป๋ากว้านซื้อทุกค่ายเกม มาให้เรา Subscription รายเดือน จ่ายหลักร้อยได้เล่นทุกเกมนะครับ แต่เป็นเหมือนผู้มาเยือนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจโลกของเกมเลยด้วยซ้ำเอาเงินเข้าแลกนั่นเองครับ เพื่อนๆล่ะครับ ยังไว้ใจ Microsoft อยู่ไหมครับ ลองมาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับ
Hell no, Microsoft.